ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันทะโขภะคะวาสมาธิวตังสัมปัญญูตัญญาโนหุตวาโลกะหุตวาโลกังสเทวกังปะวรังสัมมานาวังทะเปสิ อาทาในการะเมื่อนั้นภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาก็ได้ถึงยังพระสัมปัญญูตัญญาเป็นครูแล้วเพื่อว่าจักอนุเกหะแก่คนและสัตว์โลกยิ่งใจตั้งหลาย กับตั้งเทวโลกพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเมืองสวัสถี เสียงเจ็ดปีพระก็กระทำยังกปริหาร แตบเก่าไม้ม่วงอันมีจิมไกลประตูเวียงสวัสถี พระก็แบ่งออกยังรัศมีหกประการดูเรื่องเรื่องงามสะอาดโดยเตจาอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า พระก็แผ่ไปกราบถึงอากาศกลางหาวเตือเหมือนโลกจักรวาลตั้งมวลกราบต่อเต้าถึงพรหมโลกก็มีเมื่อนั้นแหละนะ ส่วนอันว่าเทวดาตั้งหลายและคนตั้งหลายก็หูฤทธิ์แห่งพระพุทธเจ้า อันมากระทำยังกปริหารดังอันเขาก็ปากันสักการะปูจา ไหว้คบยังพระพุทธเจ้าแล้วก็ปากันมานั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตั้งเจ็ดกัมปี มีอภิธรรมสังกินีเป็นต้นก็มีเทวมนุษย์สานังส่วนอันว่าคนและเทวดาตั้งหลายลางพ่องก็ได้ถึงโสดาลางพ่องก็ได้ถึงส ลางพ่องก็ได้ถึงสติตากาลางพ่องก็ได้ถึงยังอรหันตาตามบุญสมปานแห่งเขาก็มีในกาละเมื่อนั้นแล ภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าการได้สำแดงยังกัปปริหารแก่คนและเทวดาตั้งหลายก็เสด็จลีลาขึ้นไปสามบาทอย่างตีนก็เสด็จไปถึงเมืองตาวติงสวงสวรรค์เทวโลกก็มีบัดเดียวนั่นแหละนะ ยามนั้นอันว่าฝูงหมู่เทวดาตั้งมวลอันอยู่ในเมืองโลกธาตุจักรวาลตั้งมวล ก็ปาการขึ้นไปประชุมจุมนุมพร้อมกันแล้วส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จนั่งอยู่เต้า อยู่แตบเก้าไม้ปริคาชันตาดสองนานางสลีมหามายาเทวีตนอันเป็นแม่แล้วก็พระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอภิธรรมสังกินีตั้งเจ็ดกัมปี แก่เทวบุตรเทวดาตั้งหลายอันมีเทวดาตนหนึ่งชื่อว่าสลีมหามายาเทวีเป็นเก้าเป็นพระทานอันนับประมาณได้แสนโกฏตนก็มีเมื่อนั้นแลนะ สาธาอันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้สำแดงอภิธรรมมาเจ็ดกัมปีแล้วก็ลุกจากที่นั้นแลก็สั่งอำลายังพญาอินตาปฏิทิราชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายว่าดังนี้อันว่าเฮาก็จักไปสู่จุมปูลุ่มไตก่อนแล สาโกสาธุพันเตติสปติชหติอัฏฐะในกาลยามนั้น ส่วนอันว่าพญาอินตาก็ไว้ว่าพันเตภควา ข้าแด่พระพุทธเจ้าสาธุนั้นแลว่าอันแล้วพญาอินตาก็บังคับยังวิสุกัมมเทวบุตรว่าดูราวิสุกัมมเทวบุตรตะวังอันว่าตันจุงแหลงกายฮือเป็นคันใดฮือแก่พระพุทธเจ้าตนจะเสด็จลงไปเสด็จลงไปสู่จุมปูเมืองมนุษย์ลิปันแด่เตอ ส่วนอันว่าวิสุกัมมเทวบุตรก็แถลงกายคันใดสามอันหัวคันใดตั้งสามนั่นก็กายยังเขาสิเนโลลุลาดแล้วก็ไว้ยังตินคันใดลงไปสู่เมืองสังกสนคร โสปโนมะโสปาอันว่าคันใดสามอันนั้นลิสนา ด้วยผงใดอันจาเอกังโสปานังคันใดอันหนึ่งแล้วโดยแก้วเจ็ดจำปวกไว้ตามกลางอันหนึ่งแล้วโดยคำไว้ข้างกำขวาอันหนึ่งแล้วโดยเงินไว้ข้างกำไส้แลนะ สาธาอันว่าสัพพัญญูเจ้าก็เสด็จลงมาจากเต้าติงสวงสวรรค์เทวโลกคันใดตั้งแกคันใดแก้วเจ็ดจำพวกนั่นแล อันว่าหมู่พราหมณ์ตั้งหลายก็มากางยัง กังยังชันลังผ่องก็มาถือยังจอและตุงนำมาก่อนนาและสองเท้าข้างต่างแห่งพระพุทธเจ้าแล ส่วนว่าเทวดาตั้งหลายลังผ่องตบมือและดิดปินคำนำก่อนนาส่วนพญาอินตาเจ้าฟ้าพร้อมกับตั้งหมู่เทวดาตั้งหลาย ก็ลงมาเป็นบริวารลางผ่องก็ถือเอาบาทลางผ่องก็เป่าหอยสังทรงเสพปูจาพระพุทธเจ้า พากันลงมาโดยเครื่องปูจาว่าพระพุทธเจ้าโดยสิ่ง มีตนว่าข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนตั้งหลายก็ลงมาโดยคันไดเงินก็มีแล อาหารว่ากุมภพันธ์กับทัพพยักษ์ตั้งหลายมีเขียวอันแดงนุ่งผ้าอันเหลืองเขาก็มาถือเอายังอันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จยืนอยู่ในแวกหุ่นต่างๆยามนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาไหว้พระและปูจาพระพุทธเจ้าด้วยใจชุ่มชื่นยินดี พระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาสู่เมืองสังคสนครเขาก็เอากันเขาก็เอากันมาตอนหับไว้คบยังพระพุทธเจ้าแล้วก็สักการะปูจาโดยเข้าตอกดอกไม้แล้วก็ปาการมานั่งแวดเฝ้าอ้อมล้อมเป็นบริวารพระมารได้สามโยจนะก็มีวันนั้นแล พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปด้วยลำดับหนต่างก็ลอดไปถึงเมืองสวัสดีส่วนอันว่าพญาสลีสุโธทนะตนป่ออันว่า อยู่เสวยเมืองสวัสดีนั่นหันพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเมืองดังอันแล้ว พญาตนป่อก็ไปตอนหับแล้วก็ปูจาโดยคบยำก็มีแล อาทาในกาละเมื่อนั้นในเมื่อเดือนยี่เป็งมาถึงดังอันยังมีเทวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุริยะเทวบุตร พร้อมกับโดยบริวารแห่งตนได้ปันหนึ่งเป็นทารา มีใจมาใครตามปฏิปูจาพระพุทธเจ้าดังอันเทวบุตรตนนั้นก็เนรมิตตนให้เป็นนกตัวหนึ่งแล้วก็ขีบเอายังพระตีบโดยตีนตั้งสองแล้วก็ขาบพระตีบโดยสะกอยปากอันงาม ไปเห็นดังแก้ววจิระเปงแล้วก็ตามปีกดังสองเป็นดังแก้วผลิกและแก้วกอบินไปสู่อากาศกลางหาว กับโดยบริวารได้ปานหนึ่งปีนปทักขินาแวดพระพุทธเจ้าสามหอบก็แผ่ไปในเมือง สังคสนครตั้งมวล แล้วก็แผ่ไปในจุมปูตวีปตั้งมวลโดยรัศมีแห่งปฏิปนั่นก็มีแล มหาจโนยามนั้นคนตั้งหลายอันมากนักเขาก็ได้หันเป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก เหตุว่าบ่เคยหันมาแต่ก่อนเขาก็มีใจจุ่มชื่นยินดี เขาจึงมาไหว้สะถามพระพุทธเจ้ายามนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเทศนาธรรมเพื่อให้เป็นบันดาลใจให้ได้เลื่อมใสศรัทธา ยินดีแก่คนและเทวดาตั้งหลายพระจึงสำแดงยังพระอานิสงส์อันได้ตามพระติบาดังนิโยจะปิติปจุตังกัตวาศีลเตยะอภิลูวาสตาโหติสติ ตัสนิยามโน ดังนิโยบุคโลอันว่าบุคละยิ่งใจผู้ใดได้ตามปฏิปุจาพระพุทธเจ้าเตจิยะไมสลีมหาโพ ในกาลเมื่อเดือนยี่เป็งเป็นต้นบุคละผู้ใดปูจายังพระแก้วเจ้าตั้งสามประการดังอันโสโหบุคโลอันว่าบุคละผู้นั้นเกิดมาในภาวะอันใด เตียนย่อมมีรูปสมมโนพันอันสมมโนพันวันนะอันงาม เป็นที่หักแก่คนและเทวดาตั้งหลายทุกเมื่อนั่นแล บุคโลบุคละผู้ใดได้ตามน้ำมันงาอันใสบริสุทธิ์หาเฝ้าและหาโมลิมูลติบ่ได้นางอันบุคละผู้นั้นเตียนย่อมตัวเตียวไปมาในเมืองฟ้าและเมืองคน เตียนย่อมเกิดในข้ากุลอันบริสุทธิ์นี้มีเนื้อตนอันเล่างามประดูนนางประดูนดังนางประภาวดีนั่นแหละ บุคลาผู้ใดได้ตามน้ำมันไข่งัวไข่ควายดังอันบุคลาผู้นั้นเกิดมาในเมืองคนภาวะจัดใด ก็จะได้เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ประเสริฐ และผู้ใดได้ตามน้ำมันหมากเป้าก็จะได้เกิดเป็นราศีโตนประเสริฐผู้ใดได้ตามน้ำมันแห่งลูกไม้ตั้งหลายต่างๆก็จะได้เป็นพญาในประเทศลาตั้งมวล บุคลายิ่งใจตั้งหลายผู้ใดได้ตามปฏิปุจาแก้วเจ้าตั้งสามประการมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานดังอันเตียนย่อมประกอบไปด้วยการเนืองตนอันงามล้นฟ้าจุภการ ก็ประกอบไปด้วยกำลังเตจาอานุภาพมากนักก็มีแล โยบุคโลอันว่ายิ่งใจผู้ใดได้เอาปฏิมาตั้งเลี้ยงกัน แล้วใส่น้ำมันตามปูจาดังอัน ยิ่งใจผู้นั้นก็จะมีบริโภคเข้าของสัพพันติมากนักเกิดมาจากใดเตียนย่อมจักมีภวจนะหวยคำปันใบอันนี้ก็ด้วยอานิสงส์อันได้ตามปฏิตั้งยายใส่น้ำมันตามบูชาพระแก้วเจ้าตั้งสามประการนั่นแหละ ยิงใจผู้ใดและได้ปั่นสีสายตินกาจิตามปูจาดังอันการว่าเกิดมาในชาติใดก็ดีเตียนย่อมจักมีคาตนงัวควายจ้างมานักเกิดมาในชาติใดก็บ่ตกถอยจ้าแก่คนและเทวดาทั้งหลายสักคาบแลนะ บุคลาผู้ใดในตามปฏิบฮือเป็นเปียวลุ่งเรืองส่องแจ้งไปตัวตวีปตั้ง ไปตัวตวีปตั้งมวลดังอันบุคลาผู้นั้นก็จักมีเตจาอานุภาพมากนักประกอบไปด้วยรัศมีรังสีภาพไปตั้งมวลเตียนย่อมเป็นที่หักแก่คนและเทวดาทั้งหลายทุกเมื่อแล ยิงใจผู้ใดแปงกลมไฟไปตามบูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นบุคละผู้นั้นเตียนย่อมมีห้องตองที่นอนอันประเสริฐและป่าเต็งแต่ไปด้วยนางฟ้าตั้งมวลมากนั่งแลนะ บุคละผู้ใดและได้ฝันเจือกลมไฟจะคืนตามปูจาแก้วเจ้าตั้ง สามดังอันการจุติตายจากเมืองคนก็เตียนย่อมไปเกิดเมืองฟ้ามีปราสาทอันแล้วด้วยแก้วคันไดปราสาทตั้งมวล ก็ด้วยอานิสงส์แห่งตนได้แป่งกุมไฟปูจานั่นแลโยบุกโล อันว่าบุคลาผู้ใดได้แป่งเสากุมไฟดังอันอันว่าบุคลาผู้นั้นก็จักมีพยาปัญญาลวกชาวคมมีเตจาอานุภาพมากนักเสมือนดังพญาจักรวรรดิตนภาพตวีปตั้งสี่มีทวีปน้อยใหญ่สองพันทวีปนั่นก็แล บุคลายิ่งใจผู้ใดได้ตามปฏิปุจจาพระพุทธเจ้าดวงหนึ่งสองดวงสามดวงสี่ดวงห้าดวงโดยศรัทธาแห่งตนอันแสวงหาได้ก็ดี ยิ่งใจผู้นั้นก็จะเป็นที่หักหุ่มแก่เทวดาทั้งหลายทุกเมื่ออันนี้เป็นพละอานิสงส์แห่งบุคละผู้ใดได้ตามปฏิปูจาแก้วเจ้าทั้งสามประการนั่นแล เตียนย่อมโดยเตียวไปในวัฏสงสารในเมืองฟ้าและเมืองคนก็จะประกอบไปด้วยรูปสมมโนพันธ์อันงามมีหูตากระแสมมีหูตาก็แจ่มใสดังน้ำมันงาอันหาบริมูลติบ่ได้แม้นว่า ในจันฟ้าก็จะได้เกิดเป็นเทวบุตรเทวดาประกอบไปด้วยตาทิพย์ทุกเมื่อนั่นแล อันนี้ก็โดยพละอานิสงส์อันได้ตามปฏิปูจาแก้วเจ้าตั้งสามประการก็มีแลบุคละยิ่งใจผู้ใด มีตนว่าพ่อแม่ก็ดีญาติกาพี่น้องก็ดีได้ตามปฏิตินกาปูจาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าดังอ่าน แม้นว่าจากผาถนาเป็นพ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าและอรหันต์ปัจเจกโพธิญาณและสกวกะเจ้าตั้งหลายผุงนาน ก็หากยังจักได้ถึงเหตุพละบุญอันได้ตามปฏิตินกาปูจานั่นแล บุคลาผู้ใดได้ตามปฏิไว้เหนือจอมดอยในถ้ำและหินผาเหนือแป้นคือว่าแต่งดอกไม้ปูจาก็ดีก็จะได้พ้นจาก <coughs> ก็จะได้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารกันว่าเกิดมาก็มีรูปสมมโนพันวันนะอันงามมีหูก็แจ่มใสอันนี้ก็ด้วยอานิสงส์พละบุญอันตนได้ตามปฏิปูจาพระพุทธเจ้านั่นแล บุคลาผู้ใดได้จิบอกไฟดอกบอกไฟเทียนปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามประการดังอันบุคลาผู้นั้นก็จะมีเตจาอานุภาพแก่กล้า อันจะข่มแปยังศัตรูตั้งมวลและจักมีแล้วจักมีจากรูปกายอันงามมากนักบ่อยาจ้าแลนะ อ่านว่าพระพุทธเจ้าตนชื่อว่ามังคละอันเทศนาอานิสงส์อันได้ตามปฏิปุจาเจติยะไมสลีมหาโพในกาลเมื่อวันนั้นก็ได้ถึงยังสัมปัญญูตนหนึ่งแล้วแลก็ด้วยอานิสงส์นิสันตพละบุญแห่งตนอันได้ตามปฏิปุจาเจติยธาตุในกาลเมื่อนั้นก็มีแลนะ เตสนาวาสาเนปหุโตปฏิภลตินิในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันนี้ส่วนปณสัตว์ทั้งหลายมากนักลางพ่องก็ได้ถึงโสตาปฏิภละตามบุญสมปานแห่งตน ได้ตถิได้เอกตาธิกามาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแหละนะ ปฏิโปอานิสังโสนิธิโตขียาอันเตสนายังอานิสงส์อันได้ตามปฏิปุจาก็บังคมสมเรสเด็
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส
จ